สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ดิฉัน นางสาวแพรวพลอย ประกายพลอย วันนี้จะมานำเสนอบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ กลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภค บริษัท เธียรสุรัตน์ จำกัด มหาชน บริษัท เธียรสุรัตน์ จำกัด มหาชน หรือ TSR ประเภทธุรกิจ ผลิตและจำหน่ายเครื่องกรองน้ำใช้ในครัวเรือน TSR คือ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องกรองน้ำเซฟที่มีคุณภาพ มีโรงงานผลิตเครื่องกรองน้ำที่ได้รับมาตรฐาน และด้วยประสบการณ์ที่มากกว่า 44 ปี จนเป็นที่ยอมรับไม่ว่าจะในด้านการผลิตและการจัดจำหน่ายเครื่องกรองน้ำดื่ม วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำในธุรกิจเครื่องกรองน้ำดื่มในประเทศไทยและกลุ่มประเทศ CLMV พันธกิจ สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและมีความทันสมัย สร้างความพึงพอใจถึงบ้านและความผูกพันแก่ลูกค้า ขยายฐานธุรกิจไปยังกลุ่มประเทศ CLMV สร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืนแก่ผู้ถือหุ้น สร้างความผูกพันแก่บุคลากร โดยพัฒนาศักยภาพ สร้างความมั่นคงและคุณภาพชีวิตที่ดี รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ลักษณะของธุรกิจ เครื่องกรองน้ำ บริษัทประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายเครื่องกรองน้ำ โดยใช้ระบบการขายแบบขายตรง แบบชั้นเดียวเป็นหลัก ในการจำหน่ายเครื่องกรองน้ำมาตั้งแต่ปี 2519 รวมเป็นเวลากว่า 44 ปี โดยลูกค้าจะอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นส่วนใหญ่ รวมถึงตามหัวเมืองหลักในต่างจังหวัด บริษัทขยายกิจการโดยการเปิดสาขาเพื่อให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ เพื่อเน้นการบริการลูกค้าอย่างทั่วถึง และมีการขายผ่านช่องทางขายใหม่ เช่น การขายผ่านโมเดิร์นเทรด การขายผ่านระบบออนไลน์ โครงสร้างการถือหุ้นของบริษัท เธียรสุรัตน์ จำกัด มหาชน ณ วันที่ 30 ธันวาคม 2562 บริษัท เซฟเทรด อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ผลิตภัณฑ์หลัก เครื่องกรองน้ำ เหยื่อกรองน้ำ สัดส่วนการถือหุ้น 99.98% ลักษณะการประกอบธุรกิจหลัก จัดจำหน่ายเครื่องกรองน้ำ เหยื่อกรองน้ำ และน้ำดื่มผสมแร่ธาตุ โดยจัดจำหน่ายผ่าน บริษัท กิฟฟารีน สกายไลน์ ยูนิตี้ จำกัด บริษัท เธียรสุรัตน์ ลีสซิ่ง จำกัด ผลิตภัณฑ์หลัก เครื่องใช้ไฟฟ้า สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับ สินเชื่อทะเบียนรถ สัดส่วนการถือหุ้น 100% ลักษณะการประกอบธุรกิจหลัก จัดจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยการผ่อนชำระ การให้สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับ และสินเชื่อทะเบียนรถ บริษัท TSR ลาว จำกัด ผลิตภัณฑ์หลัก เครื่องกรองน้ำและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง เครื่องใช้ไฟฟ้า สัดส่วนการถือหุ้น 49% ลักษณะการประกอบธุรกิจหลัก จัดจำหน่ายเครื่องกรองน้ำและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง และเครื่องใช้ไฟฟ้าในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ณ วันที่ 23 พฤษภาคม 2563 ได้ถือหุ้นบริษัท อัลไพน์ วอเตอร์ จำกัด 54% โครงสร้างรายได้ แบ่งรายได้จากการขายเป็น 3 ประเภทหลัก ได้แก่ รายได้จากการขายผ่านช่องทางการขายตรง เป็นรายได้หลักที่มาจากการเดินตลาดแบบ Door to Door ของพนักงานขายสำหรับสินค้าประเภทเครื่องกรองน้ำยี่ห้อเซฟ และสารกรอง 2. รายได้จากการจัดจำหน่ายสินค้าผ่านบริษัทอื่น เป็นรายได้จากการจัดจำหน่ายสินค้าผ่านบริษัทขายตรงอันได้แก่ บริษัท กิฟฟารีน สกายไลน์ ยูนิตี้ จำกัด 3. รายได้จากการจัดจำหน่ายสินค้าผ่านออนไลน์มาร์เก็ตติ้ง บริษัทได้เริ่มให้มีการขายผ่านช่องทางนี้ในปลายปี 2560 และมีการพัฒนาวิธีการขายมาโดยตลอด เพื่อให้เข้าถึงความต้องการของลูกค้าและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา รายได้จากการขายสดและขายเชื่อ 216.15 ล้านบาท คิดเป็น 14.84% รายได้จากการขายตามสัญญาเช่าซื้อ 1,240.21 ล้านบาท คิดเป็น 85.16% สัดส่วนรายได้จากการขายแยกตามผลิตภัณฑ์ ปี 2562 แสดงตามตารางดังนี้ รายได้ตามผลิตภัณฑ์เครื่องกรองน้ำ มูลค่า 1,088.53 ล้านบาท สารกรอง 139.12 ล้านบาท เครื่องใช้ไฟฟ้าและอื่น ๆ มูลค่า 228.71 ล้านบาท ความเสี่ยงในการประกอบธุรกิจ 1. ความเสี่ยงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ภาครัฐ ปัจจุบันธุรกิจผลิตและจำหน่ายเครื่องกรองน้ำของบริษัท ยังไม่ได้เป็นธุรกิจที่ถูกควบคุมโดยตรงจากหน่วยงานภาครัฐ อย่างไรก็ตาม มีหน่วยงานรัฐหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของบริษัททางอ้อม กล่าวคือ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สคบ. ทำหน้าที่ดูแลมิให้บริษัทที่ประกอบธุรกิจเช่าซื้อ เอาเปรียบผู้บริโภค และ สคบ. ควบคุมการขายตรง โดยกำหนดให้ผู้ประกอบการขายตรงต้องมีใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจโดยเฉพาะ 2. ความเสี่ยงจากการจำหน่ายผ่านช่องทางขายตรงเป็นหลัก บริษัทจำหน่ายสินค้าเครื่องกรองน้ำผ่านช่องทางการขายตรงแบบชั้นเดียวเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมุ่งเน้นการขายสินค้าโดยทีมงานที่มีประสบการณ์ในการขายผ่านช่องทางการขายตรงแบบชั้นเดียวมาอย่างยาวนาน บริษัทมีความเชื่อมั่นว่าการขายผ่านช่องทางดังกล่าวนี้เป็นช่องทางที่เหมาะสม เนื่องจากผลิตภัณฑ์เครื่องกรองน้ำจำเป็นต้องอาศัยการอธิบายรายละเอียดด้านเทคนิคและคุณสมบัติโดยพนักงานขาย สาธิตการใช้งานสินค้าให้ลูกค้าเห็นได้อย่างชัดเจน เพื่อแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ 3. ความเสี่ยงจากการเปิดเสรีการค้า และการก้าวสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC ที่อาจส่งผลต่อยอดขายและต้นทุนการผลิต อาจจะทำให้มีสินค้าจากประเทศที่มีต้นทุนการผลิตต่ำเข้ามาแข่งขันในไทยมากขึ้น บริษัทจึงขยายช่องทางการจัดจำหน่าย และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายมากขึ้น เพื่อตอบสนองและเข้าถึงลูกค้ากลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น ความเสี่ยงเกี่ยวกับการผลิต 1. ความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาวัตถุดิบ กระบวนการผลิตเครื่องกรองน้ำประกอบด้วยส่วนประกอบและอุปกรณ์ที่หลากหลาย ทั้งในส่วนของตัวเครื่องและชุดสารกรอง ซึ่งส่วนใหญ่สามารถผลิตได้ภายในประเทศ และบางส่วนต้องพึ่งพาการนำเข้าจากผู้นำเข้ารายใหญ่ 2. ความเสี่ยงเกี่ยวกับใบอนุญาตการประกอบธุรกิจ โรงงานผลิตเครื่องกรองน้ำของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่สีส้ม เป็นพื้นที่ประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่น โดยได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2550 ภายใต้เงื่อนไขว่าใบอนุญาตดังกล่าวอาจถูกเพิกถอนได้ หากได้รับการเรียกร้องจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือก่อให้เกิดปัญหาแก่ชุมชน ความเสี่ยงด้านการเงิน 1. ความเสี่ยงจากการปล่อยสินเชื่อ ที่ผ่านมาลูกค้าของบริษัทส่วนใหญ่เป็นลูกค้ารายย่อยในระดับล่างถึงกลาง โดยบริษัทกำหนดนโยบายการคัดเลือกลูกค้าที่ผ่อนปรน เพื่อให้กลุ่มลูกค้าดังกล่าว สามารถเข้าถึงสินค้าและบริการของบริษัทได้ อย่างไรก็ตาม บริษัทกำหนดนโยบายการตรวจสอบและควบคุมการให้สินเชื่อ รวมทั้งในกรณีที่ลูกหนี้ค้างชำระ บริษัทจะตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญในระดับที่เหมาะสมเมื่อเปรียบเทียบกับสัดส่วนหนี้สูญในอดีต 2. ความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย เนื่องจากในการดำเนินธุรกิจของบริษัทส่วนใหญ่เป็นการขายผ่อนชำระ ดังนั้นจึงเกี่ยวข้องกับการบริหารเงินทุนทั้งจากส่วนของผู้ถือหุ้น และส่วนของการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน เพื่อนำมาใช้เป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินงาน ทั้งนี้การบริหารเงินทุนที่มาจากการกู้ยืมจากสถาบันการเงิน มีความเสี่ยงอันเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของตลาดการเงิน ทั้งในเรื่องของสภาพคล่องและอัตราดอกเบี้ยที่บริษัทต้องบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ ความเสี่ยงที่มีผลกระทบต่อสิทธิหรือการลงทุนของผู้ถือหลักทรัพย์ ความเสี่ยงจากการมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่มีอำนาจกำหนดนโยบายการบริหาร นโยบายทางบัญชีที่สำคัญ บริษัทจำหน่ายสินค้าในรูปแบบขายผ่อนชำระประมาณร้อยละ 75 ของรายได้จากการขายสินค้า บริษัทจึงให้ความสำคัญกับนโยบายทางการบัญชีที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. การรับรู้รายได้ ขายสินค้า รายได้จากการขายสินค้า รับรู้เมื่อกลุ่มบริษัทได้โอนอำนาจควบคุมในสินค้าหรือบริการนั้นไปยังลูกค้า รายได้จากการขายแสดงมูลค่าตามราคาในใบกำกับสินค้าโดยไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับสินค้าที่ได้ส่งมอบหลังจากหักส่วนลดแล้ว รายได้ดอกผลตามสัญญาเช่าซื้อ รับรู้ตามอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงตามระยะเวลาของสัญญา และจะหยุดรับรู้รายได้ดอกผลตามสัญญาเช่าซื้อ เมื่อลูกหนี้ค้างชำระค่างวดเกินกำหนด 3 งวดสำหรับสัญญาเช่าซื้อเครื่องกรองน้ำ และ 6 งวดสำหรับสัญญาเช่าซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า นับจากวันครบกำหนดชำระ 2. ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญและการตัดหนี้สูญ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ ลูกหนี้ขายเชื่อ กลุ่มบริษัทตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญโดยพิจารณาจากรายงานวิเคราะห์อายุลูกหนี้ ลูกหนี้ที่ค้างชำระเกิน 3 เดือน จะตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญร้อยละ 100 ของยอดลูกหนี้คงค้าง ลูกหนี้ขายผ่อน กลุ่มบริษัทมีนโยบายการตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญสำหรับลูกหนี้ผ่อนชำระ โดยกำหนดอัตราค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเป็นร้อยละของลูกหนี้เช่าซื้อ หลังหักดอกผลเช่าซื้อรอตัดบัญชี และภาษีขายรอตัดบัญชีแล้ว การตัดหนี้สูญ กลุ่มบริษัทบันทึกหนี้สูญสำหรับลูกหนี้ค้างชำระ เมื่อบริษัทออกจดหมายทวงถามครบ 2 ครั้ง และลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ 3. ค่าเผื่อการรับคืนสินค้า บริษัทมีนโยบายการรับประกันความพึงพอใจของลูกค้า โดยลูกค้าสามารถคืนสินค้าภายในเวลา 30 วัน นับจากวันที่ติดตั้ง ค่าเผื่อการรับคืนสินค้า อ้างอิงจากสถิติการคืนสินค้าของลูกค้าในปีที่ผ่านมา 4. ประมาณการหนี้สิน จากการรับประกันสินค้า บริษัทมีนโยบายเปลี่ยนและซ่อมสินค้าให้แก่ลูกค้าตามนโยบายการรับประกันคุณภาพสินค้า ภายในเวลา 1-2 ปี นับจากวันที่ติดตั้ง โครงสร้างงบการเงินโดยภาพรวม ผลการดำเนินงานในปี 2562 บริษัทและบริษัทย่อยทำรายได้รวมดอกผลจากการเช่าซื้อและรายได้จากลูกหนี้เงินให้สินเชื่อของบริษัทย่อย รายได้รวม 1,636.46 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.87 จากปีก่อน โดยมีสาเหตุหลักจากการบริหารทีมขายได้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลมากขึ้น กำไรสุทธิของกลุ่มบริษัท 109.63 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.66 จากปีก่อน สินทรัพย์รวม 1,447.53 เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 32.45 ล้านบาท หนี้สินรวม 211.14 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อน 0.94 ล้านบาท ตารางงบแสดงฐานะการเงิน สินทรัพย์หมุนเวียนของกิจการที่มีมากคือ ลูกหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อที่ถึงกำหนดชำระภายใน 1 ปี 666.02 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 46 และสินค้าคงเหลือ 133.73 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 9.2 ซึ่งในปี 2561 บริษัทและบริษัทย่อยได้เปลี่ยนนโยบายการบันทึกบัญชี เกี่ยวกับการตีราคาสินค้าคงเหลือจากวิธีการเข้าก่อนออกก่อน เป็นวิธีถัวเฉลี่ยเคลื่อนที่ เพื่อให้สินค้าคงเหลือแสดงราคาต้นทุนที่เหมาะสมยิ่งขึ้น ทั้งนี้ เนื่องจากผลกระทบจากการดำเนินการเปลี่ยนแปลงนโยบายบัญชีดังกล่าว มีจำนวนที่ไม่เป็นสาระสำคัญต่องบการเงินของกิจการ บริษัทและบริษัทย่อยจึงใช้วิธีเปลี่ยนทันทีตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2561 เป็นต้นไป งบกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน ในปี 2560 2561 และ 2562 กลุ่มบริษัทมีหนี้สูญและหนี้สงสัยจะสูญ 159.45 ล้านบาท 168.52 ล้านบาท และ 139.35 ล้านบาทตามลำดับ โดยยอดหนี้สูญและหนี้สงสัยจะสูญในปี 2562 ลดต่ำกว่าปี 2561 เท่ากับ 29.17 ล้านบาท ทั้งนี้เนื่องมาจากการกำหนดนโยบายและเพิ่มมาตรการในการบริหารคุณภาพลูกหนี้ให้เข้มงวดมากขึ้น ด้วยความระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อ จบการนำเสนอเท่านี้ ขอบคุณค่ะ